สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบพวกเราอีกเช่นเคยในทีเด็ดสปอร์ตพูลวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีคู่ระหว่างซาแลนิตาน่าพบอินเตอร์มิลานในเวลาตีสองสี่สิบห้าณสนามสตาดิโออาเรชีทางด้านเจ้าถิ่นอย่างซาแลนิตาน่าฟอร์มห้านัดหลังสุดในลีกแพ้สี่เสมอหนึ่งโดยเกมนัดล่าสุดบุกไปแพ้ให้กับฟิออเรนติน่ามาแบบหมดรูปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสี่ทำให้พวกเขาแพ้ติดต่อกันมาสามเกมแถมยังไม่สามารถยิงประตูใส่คู่แข่งได้เลยทั้งสามนัดอีกด้วยส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างอินเตอร์มิลานฟอร์มห้านัดหลังสุดในลีกชนะรวดโดยเกมนัดล่าสุดในลีกก็เพิ่งโชว์ฟอร์มเอาชนะกายาลี่มาได้ด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์ทำให้พวกเขาเก็บชัยแบบคลีนชีทมาต่อเนื่องถึงสี่นัดงานนี้จ่าฝูงอย่างอินเตอร์มิลานเก็บชัยในลีกติดต่อกันมาห้าเกมแล้วแถมยิงประตูคู่แข่งห่างเกินสองประตูมาถึงสี่เกมส่วนทางด้านเจ้าถิ่นอย่างซาแลนิตาน่าที่จมบ๊วยของตารางอยู่ในขณะนี้แพ้รวดมาสามนัดแถมยังแพ้ห่างเกินสองประตูทั้งสามเกมอีกแม้เรทราคาอาจจะดูสูงไปหน่อยแต่ยังไงถ้าทัพงูใหญ่ไม่ยิงทิ้งยิงขว้างเชื่อว่าจะเก็บชัยและรับทรัพย์ไปแบบสบายๆในส่วนของสกอร์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในเกมนี้เป็นทางฝั่งของอินเตอร์มิลานที่จะเก็บชัยไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสามในส่วนของเรทราคาเปิดมาที่สองลูกส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่สามลูกควบสามลูกครึ่งฟันธงต่ออินเตอร์มิลานกระชากชัย